ส่องโมเมนต์เวียร์ซ้อมเลี้ยงลูกแล้ว ถ้าได้ลูกสาวจะอบอุ่นประมาณนี้ ตื่นเต้นดีใจสุดๆ เพราะกำลังจะได้เป็นคุณพ่อในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ หลังจากนี้ได้ควงภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้เข้าพิธีวิวาห์หวาน ไม่นานก็ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีเบบี๋กันแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเฉลยเพศแต่อย่างใด แต่ล่าสุดเฟซบุ๊กเวียร์ ศุกลวัฒน์ ก็ได้แชร์คลิปโมเมนต์น่ารักๆของหนุ่มเวียร์ที่กำลังเตรียมตัวเป็นพ่อ ด้วยการทำผม มัดผม ง่ายๆให้ลูกสาว โดยผู้โพสต์ระบุว่า ลุงเวียร์ซ้อมมัดผมน้องมารีนลูกสาวพ่อน้ำไปก่อนนะ สมมุติว่าได้ลูกสาวเนอะ เอ็นดูมุมอ่อนหวานของว่าที่คุณพ่อ ช็อตนี้แฟนๆ ต่างรักและเอ็นดูพระเอกหนุ่มไม่น้อย ดูอบอุ่นอ่อนโยน เชื่อว่าถ้าได้ลูกสาวคงจะละมุนประมาณนี้เลยค่ะ ลูกสาวแล้วล่ะคุณพ่อเวียร์ เข้าใจแล้วว่าพี่เวียร์อยากมีครอบครัว คนน่ารักอ่อนโยน มีความเป็นพ่อ รักมากค่ะพี่เวียร์ มาดได้นะคะเฮียเวียร์ รอดูลูกสาวเฮียเลย หัดไว้นะคะเฮียเวียร์ จะได้เกล้าผมให้ลูกสาว เอ็นดู ดูอบอุ่น เหมาะกับการเป็นพ่อของลูก อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ